สวัสดีครับพบกับผม Rider Review Gamer นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมDayZ นะครับ อยู่ในเซิร์ฟของ Thailand Test Server ซึ่งเป็นโหมด PVP กันนะครับ เล่นกันก็หนุกๆถ้าเกิดใครอยาก เล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง IP เซิร์ฟไว้ให้ ทางด้านล่างของคลิป YouTube แล้วกัน มาถึงเราก็ต้องวิ่งหาคน นี่ซอมบี้ This is zombie นี่ไม่มีคนให้ยิงยิงซอมบี้แม่งเลย ตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจุดหมายผมจะไปไหน เดินตามถนนไปเรื่อยๆ เอ๊ะตอนนี้อยู่ไหนวะ เดี๋ยวขอเช็คแมปก่อนนะครับ เข้าเมืองนี้ก่อนแล้วกัน อ้าว กดผิดกดผิด โอ้ โอ้โอ้ ไม่มีอะไรเลย เอ้ย เฮ้ย เจอศัตรู12 นาฬิกา cover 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 หลังป้าย <laughs> มันไม่มีอะไรทำจริงๆนะครับ ยิงซอมบี้เล่นเลย เฮ้ย เป้าหมายยังไม่ตาย ดาว เป้าหมายลงแล้ว โอเค อยู่คนเดียวมันช่างเหงาอะไรอย่างนี้เฮ้อ เหงามากเลย เดี๋ยว ผมก็วิ่งมาตั้งนานแล้วทำไมไม่เจอคน เดี๋ยวขอ เช็คสมาชิกในเซิร์ฟก่อน คนก็เยอะนะ ทำไมเราไม่เจอคนวะ เฮ้ย เจอบ้านแล้ว เอ๊ะ ไม่มีอะไร เจอบ้านแล้ว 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 ทำไมบ้านมันอยู่ตรงนี้เนี่ย อ้าว วิ่งมาก็เจออีกหลังนึง อ้าว เขาทักมาแล้วทักกลับนะฮะ เราปล่อยเขารู้ไปเลยว่าเราอยู่ในแมป เราไม่ได้ไปไหนหรอก สงสัยต้องโดนเขาไล่ฆ่าแน่เลย โอ้ ค่ายทหาร ทำไมมันมีอยู่ค่ายแถวนี้นะ เฮ้ย ซอมบี้ไล่เยอะจังเลยอ่ะ ซิกแซกเข้าป่า ตามมา ตามมา ไม่หยุดตามอีกอ๋อวิ่ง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 ทะลุทะลุทะลุชวบมา ออกซ้ายออกขวาออกซ้ายออกขวา ตึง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  เฮ้ย ทำไมซอมบี้ไปอยู่บนนั้นได้ปะ เฮ้ย แม่งซอมบี้อัจฉริยะ ปัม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  ปัมปัมอ้าว เฮ้ย มีศพคนตายผูกคอ ทำไมต้องทำกับเขาแบบนี้ด้วย เหมือนจะยังไม่ตายนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย ซ้อมตบเลย ยิงไข่ แวะตลาดก่อน ตลาดไม่มีอะไร เพราะแต่นี่ตรงนี้เขาก็ลืมเอารถมา drop ทิ้งไว้ วิ่งไกลเลยแถวนี้ ผมว่าใครเกิดแถวนี้น่าจะลำบากนะเนี่ย วิ่งโคตรไกลเลย ตรงนี้มันไม่ใช่หอดูนี่ แต่จะไม่มีของ เอ้ยตามมาอีกแล้วตามมาอีกแล้ว ตามมาทำไม
Hey, wake up.
วิ่ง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  เฮ้ยแกะ แกะ แกะ เอ้ยแพะไม่ใช่แกะแพะ เอ้ยว่าไงแพะ เออล้มล้มแล้ววิ่ง มีเรือใหญ่แต่ขับไม่ได้ น่าจะขับได้นะยิงถล่มเลยอ่ะ ตามไม่หยุดเลยแฮะ เฮ้ยไอเนี้ย แกะตัวจริง แกะ แกะแกะแกะ กินก่อน โอเคมีของกินอยู่ ถึงเมืองนี้แล้ว โดนไล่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  วิ่งมาไม่เจอรถเลยนะครับเซิร์ฟนี้เซิร์ฟ PVP รถหายไปไหนเจอแต่ซากรถ อ๋อ มีแต่บี้บี้ ตามไม่เลิกเลย เต็นท์เฮ้ยมีศพคนว้าว หวานหมูเลยหมาหวานหมู ลุยกันต่อ รู้สึกจะมีการปะทะนะครับเขา ได้เสียชีวิตลงไป รถคันแรกของเรา เอ๊ะ ข้างหน้าเรามีคนครับข้างหน้าเรามีคน ชื่อพาร์ค รู้สึกพาร์คกำลังจะวิ่งมาทางนี้นะครับ เฮ้ยวินาทีแรกของเราจะได้ฆ่าคนแล้ว ล้มแล้วเจ๋งบ้างล่ะ <laughs> โอ้คนแรกของวันนี้นะครับ เราก็ได้สอยเขาล่วงมาแล้วนะครับ มีอะไรบ้างเฮ้ยมีรถก็ยังดี เช็คสภาพศพ เช็คศพเช็คศพเช็คศพ เพิ่งเกิดด้วยแม่ น้ำมันก็จะหมดขอบคุณมากขอบคุณมาก เหลือเยอะเลยเนี่ย อย่างนี้นะก็พากันซิ่งซิ่งไป เฮ้ยโอ้ยิงไม่โดนหรอก เป็นไงล่ะพี่เฉ ง
User left your channel.
พี่ขับรถเร็วอ่ะ <laughs> รถพี่มันเร็ว <laughs> โอ้ยยิงอีกแล้ว อะไรกันนักหนาเนี่ยอ่ะไม่หยุดยิงกันใช่ไหม โอ้เข้ามาในเมืองนี่ ชุกชุมจังเลยครับ คนชุมเอาอีกแล้วยิงแล้ว มา ซิงไว้ก่อนซิงไว้ก่อน ซิงไว้ก่อน อ๋อ โอ้ยกระตุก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 โอ้ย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  คอมกากก็อย่างนี้แหละ ขับรถมาครับ มันก็ยิงกันครับก็ยิงผมเหรอ เนี่ยกระตุกอีกแกแอะ เฮ้ยมอไซค์ อ๋อ เราไม่สนใจครับ <laughs> เราไม่สนใจอะไรครับ ขับไปอย่างเดียว แต่เขาต้องไปแม่น้ำ เราสนใจหน่อยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอเล็ก อเล็ก เอ้ยพวกกัน <laughs> อ๋อ โอ้ยพวกเดียวกัน งั้นผมขอจบคลิปเท่านี้ครับ